ด่วนค่ะหน่วยนาวิกโยธินไทยโหดสมคำร่ำลือลุยดงทุ่นระเบิดพังฐานทัพเขมรเละทหารกัมพูชาเผ่นหนียกค่าย หลังจากที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดด้านหลังจุดชมวิวยุทธการบ้านชำรากซึ่งมีถนนลูกรังตัดเข้าไปถึงบริเวณชายแดนฝั่งไทยมีการตั้งเสาธงชาติไทยไว้ถัดออกไปแนวชายแดนตามแผนที่ทหารพบว่ามีการก่อสร้างฐานทหารปลูกยางพารารวมถึงมีบ้านเรือนประชาชนซึ่งเป็นดินแดนของไทยแต่กลับถูกชาวกัมพูชาเข้ามาครอบครองใช้ประโยชน์ เมื่อลงพื้นที่ไปดูด้านหลังจุดชมวิวยุทธการบ้านชำรากและใช้โดรนบินสำรวจร่วมกับการตรวจสอบด้วยการวิเคราะห์ตำแหน่งด้วยเทคนิคทางภูมิสารสนเทศจากข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศร่วมกับแนวเขตประเทศไทยจากแผนที่ L7018 มาตราส่วน 1:50,000 พบว่าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยจริงจำนวน3จุด วันที่ 16 กันยายนค่ะพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพารองโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าตามที่มีกระแสข่าวว่าฝ่ายกัมพูชาได้รุกล้ำดินแดนเข้าตั้งฐานปฏิบัติการรวมถึงมีชาวกัมพูชาเข้ามาตั้งบ้านเรือนและใช้ประโยชน์ทำการเกษตรบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่บ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดจำนวน3จุดโดยระบุว่าแม้จะรู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นอธิปไตยของไทยแต่กลับถูกฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามาครอบครองอยู่นานหลายปีแต่ไม่มีใครกล้าดำเนินการรู้เพียงว่าฝ่ายไทยได้แจ้งไปยังฝ่ายกัมพูชาแล้วแต่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือรื้อถอนแต่อย่างใดนั้น รองโฆษกกองทัพเรือกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยอ้างสิทธิตาม MOU 43 ซึ่งเมื่อได้ตรวจพบการสร้างสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ทำการประท้วงยื่นหนังสือประท้วงมาโดยตลอดหลายครั้งเพื่อให้ทางฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปันดังกล่าวซึ่งล่าสุดในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญหรือว่า RBC กับทางภูมิภาคทหารที่ 5 ทางกปชจต.ได้หยิบยกประเด็นการลุกล้ำดังกล่าวอีกครั้งโดยปัจจุบันพื้นที่ในส่วนที่ลุกล้ำมานั้นทางกปชจต.ได้ผลักดันให้กำลังของฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่รุกล้ำดังกล่าวเรียบร้อยแล้วแต่ทางกัมพูชายังไม่ได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือกลบคูเรตแต่อย่างใดโดยขณะนี้ทางกองกำลังในพื้นที่ได้มีการเฝ้าติดตามสิ่งที่กัมพูชาได้ตกลงไว้และเตรียมยกระดับมาตรการขั้นต่อไปหากไม่ได้รับความร่วมมือล่าสุดค่ะพี่เล็กวาสนานานุ่วมได้โพสต์ข้อความระบุว่าทหารเรือนยฝ่าดงทุ่นระเบิดเข้าเคลียร์พื้นที่บ้านชำรากวางกำลังยึดพื้นที่พร้อมรื้อบ้านสามหลังฐานทหารเขมรบิ๊กแมวบิ๊กเฟื่องจับมือสั่งลุยผบ.ต้นจัดให้ยึดคืนแผ่นดินไทย โดยพลเรือเอกเจรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือและพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่จับมือสั่งลุยมอบหมายให้พลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเข้าเคลียร์พื้นที่ชายแดนบ้านชำรากอันเป็นอธิปไตยของไทยโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดจึงได้ผลักดันกองกำลังกัมพูชาออกจากพื้นที่บริเวณตรงข้ามบ้านหนองรีตำบลชำรากไม่มีกำลังฝ่ายกัมพูชาวางกำลังแล้ว ทั้งนี้ผลจากการปฏิบัติการบรรลุเป้าหมายสำคัญคือสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างทั้ง3หลังลงได้อย่างสิ้นเชิงที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถผลักดันกำลังฝ่ายตรงข้ามให้ออกจากพื้นที่รุกล้ำได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ